วัชชะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับผู้ที่ไม่มีอุปทาน วัชชะ เปรียบเหมือนไฟที่มีเชื้อย่อมลุกโผล่ขึ้นได้ ที่ไม่มีเชื้อ ก็ลุกโผล่ขึ้นไม่ได้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น วัชชะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับผู้ที่ไม่มีอุปทาน พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใด เปลวไฟ ถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล สมัยนั้น พระโคดม ย่อมบัญญัติซึ่งอะไรว่าเป็นเชื้อแก่เปลวไฟนั้น ถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ วัชชะ สมัยใด เปลวไฟถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล เราย่อมบัญญัติเปลวไฟนั้นว่า มีลมนั่นแหละเป็นเชื้อ วัชชะ เพราะว่าสมัยนั้น ลม ย่อมเป็นเชื้อของเปลวไฟนั้น พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใด สัตว์ทอดทิ้งกายนี้ และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น สมัยนั้น พระโคดม ย่อมบัญญัติซึ่งอะไรว่าเป็นเชื้อแก่สัตว์นั้น ถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ วัชชะ สมัยใด สัตว์ ทอดทิ้งกายนี้ และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น เรากล่าวสัตว์นี้ว่า มีตัณหานั่นแหละเป็นเชื้อ เพราะว่าสมัยนั้น ตัณหาย่อมเป็นเชื้อของสัตว์นั้น